สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจริญพานรีวิว วันนี้นะคะมาแบบโอ้โหสีสันสวยงามมากค่ะ เป็นรถเก๋งห้าประตูนะคะคันเล็กกระทัดรัดขับขี่ง่ายมากนะคะ แล้วก็น้องคือมีสีสันสวยมากก็คือเป็นรถที่สีเขียวอ่อนสวยและน่ารักมากๆค่ะ นั่นก็คือรถรุ่น NISSAN MARCH ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ นอกจากรูปลักษณ์จะสวยงามแล้วนะคะ ราคาก็ดีอีกด้วยถูกคุ้มค่ามากๆค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะผ่อนน้อยมากๆค่ะ ให้คุณลูกค้านะคะผ่อนเพียงงวดละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเคยนะคะ ออกรถได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำนั่นเองค่ะ ราคานี้นะคะตลอดสัญญานะคะ ไม่มีแบบผ่อนขั้นบันไดหรือผ่อนบอลลูนนั่นเองนะคะ ราคาไหนราคานั้น และหากคุณลูกค้าทางบ้าน สนใจอยากจะซื้อสดสามารถซื้อได้ในราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูรูปลักษณ์องค์ประกอบการดีไซน์ออกแบบของรถคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเขาก็จะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะคุณลูกค้าเห็นคันเล็กแบบนี้ขับขี่ง่ายมาก ด้วยระบบเกียร์ออโต้ใครๆก็ชอบ ใครๆก็ใช้ และมีสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยการออกแบบนะคะตัวไฟหน้านะคะสวยใหม่แบบนี้เลยนะคะ ด้านกระจังหน้านะคะก็คือมีแต่งด้วยโครเมียมน่ารักมาก โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะของแอดมินนะคะแอดมินว่าเหมือนอ่าน้องกบค่ะ น้องกบตรีมสีเขียวแบบน่ารักแบบนี้เลยเนาะคือน้องน่ารักมากขับขี่ง่ายอีกด้วยนะคะ เดินทางสะดวกสบายและที่สำคัญนะคะ เป็นรถเก๋งสไตล์อีโก้คาร์แบบประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ เพราะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีนี่เลยล้อนะคะจากศูนย์นะคะจากศูนย์นิสสันมาเลยนะ ใช้ตัวเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ สีเขียวนี่ไม่ใช่สีย้อมสีหรือสีย้อมแมวนะคะ ก็คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นรุ่นตัวสีเขียวนะคะ ตัวนี้เขาจะผลิตเป็นตัวสีเขียวมานั่นเอง เป็นรถมือสองที่สวยนะคะ ไร้ที่ติเลยแม้แต่รอยขีดข่วนยังไม่มีเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ก็ตามใหม่มากๆนะคะ ไม่เคยผ่านการชนไม่มีประวัตินะคะ ตัวนี้ประวัติดีอย่างแน่นอนค่ะ ตัวกระจกนะคะน่ารักมาก ปรับเก็บระบบปรับไฟฟ้าได้ค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มข้างของรถนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ว่าเขาดีไซน์มาเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะในส่วนด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านสปอยเลอร์นั่นเองนะคะ สวยงามมากค่ะ และแน่นอนค่ะรถเก๋งห้าประตูรุ่นนี้นะคะเขามีนี่เลยที่กันปัดน้ำฝนนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ แบบสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ออกแบบมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ พร้อมโลโก้นิสสันนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีจุดเซ็นเซอร์ถอยหลังให้คุณลูกค้าถึงสองจุดนี้เลยอ่ะ สวยงามมากค่ะคุณลูกค้า เรามาดูนะคะในด้านหลังของตัวรถกันนะคะ ว้าว นี่เลยค่ะ ด้านหลังมีพื้นที่กว้างมากค่ะคุณลูกค้า เป็นรถเก๋งที่แบบว่าคันเล็กนะคะ แต่ว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะ ภายในสามารถใส่ของขนของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ตัวข้างด้านหลังนะคะ มีพื้นที่กว้างขนาดนี้ ภายในจะมีพื้นที่กว้างแค่ไหน เราไปชมภายในพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในห้องโดยสารของรถรุ่นนี้กันแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารนั้นนะคะ มีพื้นที่กว้างมากค่ะคุณลูกค้าไม่ได้เล็กอย่างที่คิดเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังอีกด้วยโอ้โหนั่งแล้วสบายมากเลยนะคะ ตัวด้านพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเล่นเสียงฝั่งซ้ายมือให้คุณลูกค้าอีกด้วย สุดยอดและทันสมัยมากๆเลยนะคะ ตัวด้านกระจกนะคะ ด้านประตูห้างใช้ระบบปรับไฟฟ้ารอบคันเลยทีเดียว ถือว่าทันสมัยที่สุดไปเลย และตัวด้านเครื่องเสียงของรถคันนี้นะคะ ก็ใช้เป็นแบบวิทยุนะคะ รองรับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ระบบแอร์นะคะ มีหน้าจอมาแสดงแบบดิจิตอลให้คุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ โอ้โห ทันสมัยมากๆนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายมากค่ะด้านคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีช่องใส่ของให้คุณลูกค้าเล็กน้อย รวมไปถึงคอนโซลหน้า มีช่องใส่เอกสารให้คุณลูกค้าเช่นกันนะคะ ตัวคันนี้นะคะเป็นรถมือสองที่สวยใหม่มากๆนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ได้ไปในราคาที่คุ้ม ผ่อนเพียงงวดละ ห้าพัน บาท และหากซื้อสดค่ะสามารถซื้อได้ในราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำออกรถได้ง่ายๆ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสอย่างแน่นอน หากคุณลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อสั่งจองผ่อนคลายได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพารัตนสินนั่นเองค่ะ หรือว่าจะมาเดินดูหน้าร้านสามารถเข้ามาได้เลย เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยฝากคุณลูกค้าทางบ้านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ